สวัสดีค่ะพี่หน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะ วันนี้ก็มาตามต่อแนวทางความฝันของพี่หน่อยเนาะ งวดที่ผ่านมาก็แม่นมากค่ะพี่ ที่พี่ฝันว่าเอางูใส่ถุง6 คูณ 14เนาะ
จ้ะ
พี่ก็ให้614แล้วก็ถ้าตัดเล่นก็เข้า16เนาะ ค่ะ ก็ถือว่าฝันแม่นมากๆ แต่จริงๆแล้วน่ะ พี่หน่อยฝันว่าเห็นแต่งูตัวเล็กๆค่ะ ถ้างูตัวเล็กหลายๆท่านตี6
จะได้เนาะ
ค่ะ พี่หน่อยไปตี8เนาะตี 180
จ้ะ เออ
แต่ถ้าเราตีงูเล็กเป็น6ตี160มันก็จะเข้าบนล่างเลยเนาะ
แมน
ค่ะ เสียดายมากๆค่ะ แต่เขยอีสานใต้เขาก็ยังทักท้วงพี่หน่อยอยู่ว่า เอ๊ะพี่งูเล็กมันเป็น6หรือเปล่าเนาะค่ะ แต่ว่าเราตีแบบบ้านเราเขมรก็คือป้วกก็คือ8เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็เลยตี180ไปก็ตีเลขผิดพลาด
อืม
จริงๆแล้วถ้าตี160คือเข้าบนล่างเลยเนาะ ค่ะ
แมน
แต่เลขที่พี่หน่อยเห็นในไอ้ถุงหิ้วอ่ะมันเข้าอยู่แล้วค่ะ ก็ถือว่าฝันแม่นมากๆ ก็ในงวดนี้ก็มาตามกันใหม่ค่ะ งวด 17 มกราคม 69 เห็นว่าถูกลอตเตอรี่ด้วยใช่ไหมคะพี่ เมื่อกี้งวดเมื่อกี้
ถูกตอรี่ ถูกใบหนึ่ง
ถูกใบหนึ่งค่ะ ก็
แบ่งกับยายนุชมานั่นแหละ
อ๋อค่ะ ซื้อแบ่งกัน
เออแล้วก็
ค่ะ
ดำดินไปได้ 40 บาท
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs>
ก็ยังดีเนาะ
เออ
ค่ะ พี่เขาฝันเลขเหมือนกันเลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ถูกเลขก็ถือว่าโชคดีรับปีใหม่
จ้ะ
ค่ะเฮงๆปังๆค่ะพี่ปีใหม่มาปุ๊บเราก็ถูกเลข้ทันทีเนาะ
จ้ะจ้ะโอ ย จ้ะ
ค่ะ ก็ขอให้สมหวัง เห็นพี่หน่อยบอกว่า ลงสมัครด้วยค่ะ ก็ขอให้ได้สมหวังเนาะ
จ้าเฮ้ยได้แท้แน่นุอน 100% แท้ๆละบนนะ <laughs> จ้ะ
ค่ะ สาธ ค่ะ ได้ 100% <laughs> เราต้องมั่นใจไว้ก่อนเนาะพี่เนาะ ค่ะ
เช็คเรตติ้งแล้ว
ค่ะ อันวันนี้ก็มาตามความฝันของพี่เนาะ เห็นพี่บอกว่าเมื่อคืนนี้ฝันแล้ว
ฝันแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้เบาเลยค่ะ ว่าฝันว่าจังใดแน่
บอกเลยเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าเจ้าของ ไปป่าไปหาอย่างจักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
บ้านนี้ได้ยินข่าว ว่าพี่น้องเป็นอีหยังจักอย่างนี่แล่นมาแต่ป่าพุ่นละแล่นมาแล่นมานี่เส้นยางละยางเฮานี่แล่นมาเลย
ค่ะ
แล่นหารถว่าสิ หารถว่าสิไปอัน หาพี่น้อง แล่นหารถผู้ใดก็บ่พอเห็นแต่รถยายลัดพุ่นติพุ่นจอดอยู่พุ่น
ค่ะ
ราชนีกรพุ่นจอดอยู่ป้าว่ายืมรถแน่
ค่ะ
สิไปไสล่ะนี่ไปธุระในจักหน่อยว่าซั่น โอ้ยได้เลยรถไปก็ขับไปเลยเด้อบัดนี้
ค่ะ
ฟ้าวเนาะ โอ้ยแล่นพุ่นแล้วฮอดอำเภอพุ่นนี่ไปส้นกับรถอสว่านี่
ค่ะ อ๋อ
ม่วนอุ้ยปุ้ยบ่รถ
ค่ะ
โอ้ยม่วนอุ้ยปุ้ยเด้อบัดนี้ ได้คุยกันอยู่โรงพักเรียบร้อยพุ่นล่ะจัดการเรียบร้อยเลยว่าเป็นจังไดเนาะรถคือพังคุยกัน
ค่ะ
ก็ตกลงด้วยกันด้วยดีก็บ่เป็นหยังค่ะ
อ๋อ
แค่นั้นล่ะความฝันบ่ได้หลายเลย
ค่ะ ก็คือว่าพี่หน่อยนะฝันว่าจะไปดูญาติพี่น้องมีคนมาส่งข่าวว่าญาติพี่น้องเป็นอะไรสักอย่าง
แมน จ้ะ
ก็ตื่นเต้นจะไปดูเขา
แมน
ก็เลยฉวยรถได้ก็ไม่มีรถใครอยู่ตรงนั้น
จ้ะ
ก็เจอรถของญาติเนาะของป้าอยู่ก็เลยไปคว้ามอไซค์เขาไป
จ้ะ จ้ะ
ขับไป บอกว่าญาติเกิดอะไรสักอย่างกลายเป็นตัวเองเกิดเอง
แมน
ไปชนท้ายรถอส
จ้ะ
เป็นรถอะไรคะรถอส
รถกระบะ
รถกระบะ
จ้ะ
อ๋อพี่หน่อยได้ดูทะเบียนรถของอสไหม
โอ้ยบ่ได้เบิ่งหยังแล้ว
บ่ได้เบิ่งหยังจำบ่ได้
บ่ได้เบิ่งเลยจำบ่ได้หยังเลยล่ะ
ค่ะแต่จำรถทะเบียนรถของป้าได้
จ้ะ
ป้าที่พี่หน่อยยืมรถเข้าไปอะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ทะเบียนอะไรคะพี่
2425
2425 อ๋อค่ะ
จ้ะ
ทะเบียนรถไหนเห็นว่าจดใส่มือมา
ว่าสิตีเลข3ตัวแล้วมัก542เลย
ในทะเบียนรถนี่ คันตัดบ่คะ
จ้ะสิตัด3ตัว
อ๋อ
542
ทะเบียนรถน่ะ มันมี2425
จ้ะ
ถ้าพี่หน่อยตัดมาพี่หน่อยบอกว่าจะตัดเอา542
จ้ะ
ค่ะ ก็แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ตัดเหมือนพี่หน่อยจะตัดเอาตัวไหนก็ได้เนาะอยู่ในทะเบียนรถนี้เพราะว่ามันมีทั้งหมด4ตัว
จ้ะ จ้ะ
แต่นี่คือเลขที่พี่หน่อยเขาชอบก็คือ542
จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาดูเนาะถ้าชอบอาจจะตัดเป็น24 25หรือว่า22ก็ได้มันมีเลข2 2ตัวเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบหลักๆเลยก็คือเอาทะเบียนรถเลย
จ้ะ
ค่ะมันพังนี่มันพังระดับไหนคะในฝัน
โอ้ยหัวยับเลยแล้ว
หน้ารถพังยับเพราะว่าพี่หน่อยไปชนท้ายเขา
หัว แมนยับเลย จ้ะ
แล้วรถเขาเป็นอะไรไหมคะ
บ่เป็นหยังดอกนิดหน่อย
รถใหญ่เนาะบ่เป็นหยังจะมาเป็นหลายมอไซค์เจ้าของค่ะ
แมนนิดหน่อย แมนค่ะ
แล้วตัวเองบาดเจ็บอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
บ่มีบ่ได้เป็นหยังอ๋อค่ะก็เป็นแต่รถเนาะ
บ่ ว่าเป็นหยังเลย จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวยกอันทะเบียนรถให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะทะเบียนรถเต็มๆก็คือ2425แต่พี่หน่อยเขาบอกว่า
เอาอายุไหม
อายุเท่าไหร่นะคะ
47
อายุเพิ่มก็ได้เขียนอายุเพิ่ม47เพราะว่า
จ้ะ
เป็นคนขับเนาะเป็นคนขับไปตามอาจจะเกี่ยวกับเจ้าของก็เพิ่มเติมไป
จ้ะ
อายุ47ปี ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะทะเบียนรถก็คือ2425แต่ถ้าเกิดว่าพี่หน่อยชอบให้ตัด3ตัวจากทะเบียนรถพี่หน่อยตัดเอา542ค่ะตัดเอาแบบนี้เนาะค่ะเลขบางตำแหน่งให้ใหม่
อืม จ้ะ จ้ะ
เป็น542แล้วก็เพิ่มเติมก็คืออายุ47ปีเผื่อใครเขาอยากจะรู้ว่าอายุเท่าไหร่เนาะไปขับรถชนค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ไม่แน่ค่ะเฮงๆปังๆอาจจะเข้าอีกก็ได้ในงวดนี้เนาะ
จ้ะ
ค่ะเพราะว่าพี่หน่อยเขาก็ฝันดีอยู่ก็เป็นฝันต่องวด เดี๋ยวมันก็เหลืออีกหลายวันเนาะพี่
จ้ะ
ถ้าโค้งสุดท้ายพี่หน่อยฝันว่ายังไงก็เดี๋ยวมาเล่ากันใหม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
2 งวดติด
ก็งวดก่อนนู้นก็95แล้วก็มา16
จ้ะ
สองงวดติดๆแล้วถ้างวดนี้เข้าอีกก็เป็นงวดที่3
จ้ะ
ไม่แน่ค่ะพี่หน่อยก็เป็นคนที่ฝันแม่นมากๆท่านหนึ่งเหมือนกันเนาะแต่บางทีก็ไม่ได้เล่าฝันบางทีพี่เขาก็ฝันสั้นๆไม่ได้เล่าอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็ได้ข่าวว่าถูกเลขบ่อยเหมือนกัน
อืม
แทบทุกงวดก็ว่าได้เนาะ <laughs> ค่ะถูกนิดหน่อยๆเนาะค่ะก็คือเราเล่นนิดหน่อย
<laughs> ถูกไม่เยอะ จ้ะ จ้ะ
ถูกพอได้ลุ้นเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็ขอให้ ถูกอีกเป็นงวดที่2ของปีนี้เนาะพี่อันนี้เป็นงวดที่2เนาะค่ะ17
จ้ะ จ้ะ
มกราคม 69ค่ะแล้ววันนี้ไปไหนมาคะเมื่อกี้เห็นว่าไปไหนมาไปวัด
ไปวัดไปถวายไอ
เพล
หินทราย
อ๋อไปถวายหินทราย
จ้า
ถวายให้พระที่วัดเหรอคะอ๋อค่ะ
จ้า อยู่ที่วัด
ดีเนาะถือว่าทำบุญเนาะ
จ้า
ค่ะพอดีกลับมาคำแก้วเจอพี่พอดีก็เลยให้เล่าคลิปซะเลยเนาะไหนๆก็ฝันแล้วค่ะก็เป็นคลิปต่องวดฝากติดตามรับชมพี่หน่อยด้วยค่ะก็
จ้า
มาโผล่ช่องเขยอีสานใต้ยังไม่บ่อยเท่าไหร่เนาะ
จ้า
ค่ะแต่ก็ถ้ามาเล่าก็คือเลขเข้าตลอดก็ฝากติดตามรับชมค่ะต่อไปก็จะได้ มาถ่ายบ่อยๆเนาะ
จ้า
ค่ะถ้าฝันอีกก็ช่วยเล่าให้อีกเนาะพี่
จ้า
ค่ะแล้ววันนี้จะไปไหนต่อคะนี่
อืม
แต่จากเราฝันแล้ว
หาธุระนิดนึงมีธุระ <laughs>
มีธุระ <laughs> ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหาเสียงเนาะค่ะก็
จ้า จ้า
เป็นกำลังใจให้เนาะให้เฮงๆปังๆค่ะ
จ้า จ้า
วันนี้วันที่3ที่4แล้วเนาะค่ะก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วค่ะโค้งสุดท้ายของการหาเสียงแล้วก็ขอให้พี่
จ้า
ประสบผลสำเร็จเนาะค่ะโชคดีเฮงๆปังๆค่ะเดี๋ยวพี่อวยพรให้
จ้า
FC หน่อยค่ะปีใหม่แล้ว
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน
ค่ะ
FC ทั้งหลาย
ค่ะ
ขอให้ปังๆเฮงๆทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
ให้ลูกมีเป็นเด็กดี
ค่ะ
พ่อแม่ก็อายุมั่นขวัญยืน
ค่ะ
ทำสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมความปรารถนาตั้งใจค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ